เรื่องราวนี้ต้องบอกว่าเกือบบ้านแตกเลยคุณผู้ชมค่ะพราวฟ้าจับได้หลักฐานในคาแชทเลยมีสาวอื่นมายุ่งกับเสี่ยโบ๊ทค่ะแน่นอนก็คู่นี้มีข่าวดีต้อนรับปีมังกรนะคะสำหรับพราวฟ้าแล้วก็เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชเจ้าของค่ายมวยเพชรยินดีค่ะเพราะว่าเมื่อช่วงประมาณตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือทั้งคู่ออกมาประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องแล้วคือแล้วก็มีการควงกันออกมาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะอัปเดตอายุครรภ์เนี่ยตอนนี้ก็สักประมาณสามเดือนแล้วซึ่งพราวฟ้าเนี่ยก็บอกว่าแพ้ท้องหนักมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรสามีเนี่ยดูแลเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ออกมาเปิดใจเคลียร์ในเรื่องของการที่เสี่ยโบ๊ทเจ้าชู้ในช่วงนึงของรายการค่ะเสี่ยโบ๊ทเขาก็เล่าว่ามันเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะมีคนทัก ไอ จี เข้ามาตลอดอยู่แล้วแหละถามเรื่องมวยอยากเรียนมวยอยากมาดูมวยแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งทักมาแล้วคุยกันต่อเสี่ยโบ๊ทคุยต่อแล้วก็ยอมรับเออโอเคก็คุยต่อขอไลน์กันแลกไลน์กันบอกจะมาดูมวยคุยกันมาเรื่อยๆสักพักอยู่ดีวันนึงพราวฟ้าหลังกลับมาจากทำงานก็ได้ถามว่าพี่พี่คุยกับผู้หญิงอยู่ใช่ไหม พราวฟ้าไม่เคยจับโทรศัพท์เลยเขาก็ตกใจว่ารู้ได้ยังไงมีคนโทรไปบอกพราวฟ้าบอกว่าผู้หญิงคนนี้คุยกับผมอยู่พราวฟ้าก็เลยเล่าค่ะว่ามีสายปริศนาโทรมาหาเธอกำลังถ่ายแบบอยู่เลยมีผู้หญิงโทรมาบอกว่าขอคุยด้วยหน่อยบอกตอนนี้เนี่ยเพื่อนหนูคุยกับสามีพี่อยู่นะก็ยังคิดว่าเฮ้ยเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าใครแอบถ่ายอะไรอยู่ไหมเพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำปรากฏว่ากลับมาก็เลยแกล้งๆถามที่เล่นที่จริงเนาะบอกว่าเฮ้ยพี่มีคนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าตอนแรกเสี่ยโบ๊ทไม่ยอมรับบอกไม่มีบ้าเล่นใหญ่แต่พอขอดูโทรศัพท์เท่านั้นพังพินาศเลยค่ะในแชทเนี่ยโอ้โหเสี่ยโบ๊ทรายงานหมดไปทำอะไรที่ไหนกับเมียนี่ไม่เคยรายงานเลยพราวฟ้าโทรหาเลยค่ะเสียงผู้หญิงคนนั้นออดอ้อนดีด้าดีใจโทรหาหนูด้วยเหรอมีอะไรหรือเปล่าเสี่ยโบ๊ทก็เลยบอกอืมภรรยาของพี่เขารู้เรื่องแล้วนะพอแล้วนะพี่จะบล็อกแล้วนะพี่ไม่คุยกับหนูแล้วพราวฟ้าก็เลยเอาไปคุยเลยค่ะถามว่าเธออยากดังใช่ไหมนางมารเข้าสิงเลยค่ะเล่าแบบนี้นะคะเขาบอกว่าหนูขอร้องพี่อย่าแฉหนูนะคะหนูขอโทษนะพี่พราวให้หนูไปกราบตอนนี้เลยก็ได้อย่าแฉหนูเลยทางด้านของเสี่ยโบ๊ทเนี่ยก็ยืนยันว่าโอ้ครั้งนี้ครั้งเดียวไม่เอาแล้วค่ะขนลุกเลยไม่มีอีกแล้วและอีกอย่างก็คือมีลูกแล้วคิดอยู่แล้วว่ามันมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะต้องเลิกกันอะไรที่มันตัดได้ก็คือตัดเลยเพราะว่าวันนั้นทะเลาะกันจริงจังเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยไม่มีความสุขเราเองก็ไม่มีความสุขเขาร้องไห้หนักมากเลยสงสารเขาโอ้โหงานนี้ถ้าไม่หยุดนะคะบ้านเกือบแตกเลยจริงๆค่ะ